มีหมอผีผู้หนึ่งชื่อพ่อครูดำ ผู้เชี่ยวชาญไสยเวท เขาต้องการสร้างน้ำมันที่สามารถบังคับวิญญาณให้ทำตามคำสั่ง และทำให้ผู้ที่สัมผัสมันตกอยู่ในมนต์เสน่ห์ เขาเลือกใช้ดวงวิญญาณของหญิงสาวที่ตายท้องกลม ในคืนเดือนดับ เขานำร่างของหญิงสาวมาสวดคาถา ปล่อยให้เปลวไฟจากเทียนดำเผาไหม้ช้าๆ จนไขมันละลายออกมา เก็บเป็นน้ำมัน และนี่คือต้นกำเนิดของน้ำมันพราย ไอ้ทิด ชายหนุ่มวัยเบญจเพสผู้คลั่งรัก เขาหลงใหลในความงามของพิมพ์ หญิงสาวลูกขุนนางผู้สูงศักดิ์ แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหน พิมพ์ก็ไม่เคยชายตามองเขาแม้แต่นิดเดียว ด้วยความแค้นและรักที่บีบคั้น ไอ้ทิดหันหน้าเข้าหาหมอผีเฒ่าที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน หมอผีมองหน้าไอ้ทิดก่อนจะส่งขวดน้ำมันสีเข้มให้ เจ้าต้องป้ายที่ผิวของนาง แล้วนางจะรักเจ้าเหมือนตายแทนได้ เสียงของหมอผีบอกกับไอ้ทิด ไอ้ทิดรับขวดน้ำมันมา ดวงตาเต็มไปด้วยความหวัง โดยไม่รู้เลยว่าอะไรบางอย่างกำลังมองเขาอยู่ในเงามืด ในคืนเดือนดับ ไอ้ทิดใช้จังหวะที่พิมพ์เผลอ แอบแตะน้ำมันพรายลงบนหลังมือนุ่มของเธอ เพียงไม่นาน แววตาของพิมพ์ก็เปลี่ยนไป เสียงพิมพ์กระซิบอย่างหลงใหล ทิด อยู่กับข้านะ ข้าอยากอยู่กับเจ้า ไอ้ทิดยิ้มกริ่ม ไม่คิดเลยว่าเพียงแค่หยดเดียวจะทำให้พิมพ์คลั่งรักขนาดนี้ คืนแรกผ่านไปด้วยดี แต่คืนที่สองพิมพ์เริ่มเปลี่ยนไป เธอไม่กินข้าว ไม่หลับตา มองหน้าไอ้ทิดนิ่งๆ ทั้งคืน ที่น่ากลัวที่สุด ไอ้ทิดเริ่มได้กลิ่นหอมแปลกๆ โชยออกมาจากตัวพิมพ์ เป็นกลิ่นน้ำมัน คืนที่สาม ไอ้ทิดเริ่มทนไม่ไหว เขารู้สึกว่าพิมพ์ไม่ใช่พิมพ์คนเดิมอีกต่อไป ใบหน้าของเธอเริ่มแปลกประหลาด ดวงตาขาวโพลน มุมปากฉีกยิ้มแปลกๆ เขาวิ่งหนีไปที่ห้องนอน หยิบกระจกมาส่องดู ในเงาสะท้อน เขาไม่ได้เห็นตัวเอง แต่เป็นร่างของหญิงสาวอีกคนหนึ่ง ผมยุ่งเหยิง ตาโบ๋ดำ ไอ้ทิดเบิกตากว้าง นึกออกในทันที หญิงสาวที่เขาเห็นในกระจก คือหญิงที่เคยถูกฆ่าเพื่อทำน้ำมันพราย และเธอกำลังกลับมาทวงคืนร่างของพิมพ์ไปสู่ปรโลก รุ่งเช้าไม่มีใครพบศพของพิมพ์ มีเพียงคราบเลือดแห้งกับรอยเท้าของใครบางคนที่ลากออกไปทางป่าช้า ส่วนไอ้ทิดก็หายตัวไปตลอดกาล